สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ คุณได้ The Temperance นะคะ ส่วนเขาเป็น Justice นะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัวนะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะยังรู้สึกว่าไม่ถูกใจไม่พอใจเท่าไหร่ ยังมีอะไรที่คาใจหรือว่าเอ่อเป็นสิ่งที่เขาคิดว่ายังไม่ยุติธรรมกับเขานะคะ แต่เมย์มองว่าตัวคุณจะมีความพยายามอย่างมากเลยอะที่จะรักษา balance ที่จะเอาใจเขานะคะ ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้นะ มีพลังงาน not the right time แล้วก็พลังงาน keep an open mind นะคะ ตรงนี้ชัดเจนเลยว่า ถ้าจะให้ความสัมพันธ์ราบรื่นเนี่ยต้องมีฝ่ายหนึ่งยอมที่จะเปิดใจให้กว้างนะ ซึ่งน่าจะหมายถึงฝ่ายแฟนคุณนะคะ ที่เขายังแบบคิดว่ามันยังไม่ perfect คิดว่ามันยังจะดีกว่านี้ได้อีกอะถ้าเขาลองเปิดใจนะคะ ยอมรับตัวตนของคุณหรือยอมรับสถานการณ์บางอย่างที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ not the right time หมายถึงว่าช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงที่คุณสองคนเนี่ยยังไม่ถึงจุด peak ของความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องรอไปก่อนนะ คือวันนี้ถึงจะพยายามแค่ไหนเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้ลงเอยกัน happy ending หรอกนะคะ แต่ว่าการที่ว่ามีความพยายามต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะคะ เร็วๆนี้แหละ มันก็จะดีขึ้นนะคะ อย่างที่คุณต้องการนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะ